สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับทางช่อง NBT ภาคกลางกับผมภาคภูมิพนาภักดีครับ วันนี้นะครับเราพบกันวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 โดยคุณผู้ชมครับก็สามารถติดตามรับชมนะครับได้ทางดิจิตอลทีวีกดหมายเลข 11 อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทาง Facebook Live นะครับ Live NBT ภาคกลางคุณผู้ชมก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับรายการคุยหลังข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปีนี้นะครับ 2567 ซึ่งงานนี้ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับตลอดระยะเวลา 10 วัน 10 คืนก็จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นงานประจำปีของทางจังหวัดลพบุรีนะครับโดยงานนี้ก็จะมีการเชิญชวนให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ไปเที่ยวงานนั้นสวมใส่ชุดผ้าไทยครับในธีมงานนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองนะครับซึ่งผ้าไทยนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลเป็นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับมาร่วมพูดคุยถึงรายละเอียดในการจัดงานในครั้งนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านอย่างที่ทราบมาตอนนี้ผมทราบมาว่าตลอดการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้เราจะมีกิจกรรมหลากหลายเลยใช่ไหมครับท่าน
ครับปีนี้เนี่ยทางจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้มีการ จัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หลากหลายเลยครับ
ครับอย่างแรกครับผมอยากทราบถึงความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้หน่อยครับเรามีวัตถุประสงค์หลักอย่างไรครับท่าน
วัตถุประสงค์หลักก็คงเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นการสืบสานนะครับประเพณีวัฒนธรรมนะครับอันดีงามของ พื้นถิ่นนะครับแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีนอกจากนั้นในปีนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ พี่น้องประชาชนในจังหวัดลพบุรีเพราะว่าการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนในจังหวัดลพบุรีรอคอยเป็นอย่างมากเพราะว่าส่งผลดีต่อภาคธุรกิจในภาพรวมของจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็น เรื่องของธุรกิจเสื้อผ้าการตัดชุด
ครับ
ผ้าไทยนะครับเรื่องของธุรกิจการแต่งหน้าเรื่องของธุรกิจการบริการธุรกิจร้านอาหารที่พักต่างๆเหล่านี้นะครับนะซึ่งจะส่งผลให้เป็น เศรษฐกิจดีในภาพรวมเป็นอย่างมาก
แล้วอย่างที่ทราบกันว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงวันที่ 9 นับกันจริงๆก็เหลือแค่ 8 วันนะครับ
ครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้ทางจังหวัดลพบุรีมีการเตรียมการประชาสัมพันธ์หรือมีกิจกรรมใดๆให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบในการจัดงานนี้บ้างครับท่าน
ในการเตรียมจัดงานก่อนงานเนี่ยนะครับทางจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็ได้เน้นในเรื่องของ การจัดกิจกรรมต่างโดยยึดหลักของการที่จะให้การจัดกิจกรรมนั้นเนี่ยเน้นในการ แต่งไทยนะครับนุ่งโจงแต่งไทยนะครับนะซึ่งกิจกรรมที่ได้มีการจัดกิจกรรมมาก่อนหน้านั้นก็คือในเรื่องของการทำบุญเมือง
ครับ ครับ
นะครับทำบุญเมืองการจัดกิจกรรมเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองนะครับ ในช่วงตั้งแต่ต้นมกราคม
อืมครับ
จนถึงสิ้นสุดก็คือในช่วงของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการจัด รณรงค์แต่งไทยทั้งเมืองนะครับ ซึ่งได้มีการจัดเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งก็จะมีการจัดรณรงค์ทั้งในส่วนของตัวเมืองลพบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่อำเภอทั้ง 11 อำเภอซึ่งวันนั้นน่ะก็จะมีหน่วยงานองค์กรต่างๆสถาบันการศึกษานะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยมีการแต่งไทยกันทั้งเมืองนะครับซึ่งไม่น้อยกว่า 10,000 คนนะครับในวันที่
อืมครับ
19 มกราคมที่ผ่านมานอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมเรื่องของการ แต่งไทยสายย่อนะครับแต่งชุดไทยสายย่อ
ย่อนี่ย่อแบบไหนนะครับ
คือการแต่งชุดไทยไปออกกำลังกายเต้น
อ๋อครับ
แอโรบิก
อ๋อครับ
ไปรำนะครับซึ่งก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่า ชุดไทยเนี่ยนะชุดนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้มากมายหลายอย่างนะครับนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะ
อืม
การประชาสัมพันธ์เชิญชวนออกไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดต่างๆด้วยการจัดกิจกรรมแลนลี่นะครับชุดไทยไหว้พระดีนะครับตามรอยพรหมลิขิตซึ่งก็จะเริ่มสตาร์ทที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ไปในพื้นที่ของอำเภอพระพุทธบาทไปยังพื้นที่ของ
ครับ
จังหวัดอยุธยา
ครับ
ไปที่อ่างทองสิงห์บุรีแล้วก็กลับมาที่จังหวัดลพบุรีซึ่งก็จะทำให้พี่น้องประชาชนที่ร่วมแข่งขันเนี่ยได้มีการ ช่วยนะครับสื่อสารประชาสัมพันธ์ไปทั้งในส่วนของสื่อหลักแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับนอกจากนั้นในภาคเอกชนเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมเขาเรียกว่าเดินแบบชุดไทยเพื่อประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็ทำให้กิจกรรมก่อนงานเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงการรณรงค์นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองกันอย่างทั่วถึงครับนอกจากนั้นก็มีการจัดกิจกรรมวาดภาพที่เนื้อหาเนี่ยสื่อถึงเรื่องการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์นะครับที่ท่านได้ใช้เวลาในการว่าราชการอยู่ที่วังนารายณ์เนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับแล้วเห็นว่าก็จะมีการจัดพิธีบวงสรวงสำหรับท่านสมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้วย อันนี้มีเห็นว่ามีการรับสมัครใช่ไหมครับ บุคคลที่เข้ามารำด้วย
ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยเป็นวันที่
ครับ
คล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ภาคเช้านะครับ 7 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีการทำบุญนะครับตักบาตรนะครับ แล้วก็มีการรำนะครับบวงสรวงถวายสมเด็จพระนารายณ์ด้วยในช่วงของช่วงเช้านะครับ นอกจากนั้นภาคบ่ายเนี่ยนะครับในช่วง 16 นาฬิกาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการ รำบวงสรวงนะครับ ซึ่งมีการรับสมัครผู้ที่จะรำบวงสรวงเนี่ย ถึง 4,500 คนนะครับนะซึ่งใน
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
4,500 คนแรกเนี่ยก็จะมีเข็มที่ระลึกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้สนใจเนี่ยได้สมัครรำบวงสรวงนะ
ครับ
เกิน 4,500 คนแล้วคาดว่าจะมีผู้รำบวงสรวงเนี่ยประมาณ 5,000 คน
ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเชิงความรู้เชิงนิทรรศการประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับตอนนี้มาพูดถึงเรื่องกิจกรรมไฮไลท์กันบ้างว่างานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้ไฮไลท์สำคัญคืออะไรบ้างครับที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดครับ
ตั้งแต่วันที่ 9 เลยฮะ
ครับ
วันพิธีเปิดเนี่ยนะก็คือช่วง 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีขบวนแห่ประวัติศาสตร์
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับนะซึ่งก็จะเป็นการแสดงถึงการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็ในพิธีเปิดเนี่ยก็ยังจะมีกิมมิคที่ขอนะครับตอนนี้นะขอปิดไว้ก่อนนะครับที่มีกิมมิคนะครับที่
อุบไว้ก่อนใช่ไหมครับท่าน
อุบไว้ก่อนนะครับที่น่าสนใจมากในช่วงของพิธีเปิดนะครับเวทีกลางนะครับ นอกจากนั้นในบริเวณงานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการนะครับประวัติศาสตร์จินตนาการ
ครับ
ซึ่งในการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการปีนี้เราจะมีการใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วยให้ผสมกลมกลืนกับเรื่องของโบราณสถานนะครับนะซึ่งจะเป็นเทคนิคพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในส่วนของพื้นที่บริเวณ เขตพระราชฐานด้านชั้นนอก ชั้นกลาง
ครับ
ชั้นใน ซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของบ้านวิถีไทยนะครับ มีการสวด มนต์นะครับมนต์พระปริตรมีในเรื่องของ การแสดงละครลิงนะแต่เป็นที่น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการ จัดตลาดวัฒนธรรมนะครับ ตลาดชาติพันธุ์ ซึ่งก็จะมี พี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยนำสินค้านะครับมาจำหน่ายนะครับ
ครับ
รวมถึงของ โอท็อป
อืมครับ
ต่างๆที่มาแสดงในงานนะครับของโอท็อปแล้วก็ในส่วนของตลาดแลกเบี้ยนะครับซึ่ง
อืม
ในตลาดแลกเบี้ยเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะจับจ่ายใช้สอยโดยใช้เงินแลกเงินเบี้ยนะครับเป็นเงินในการที่จะ
อืมเหมือนย้อนยุค
ย้อนยุคนะครับนะย้อนยุคซึ่ง
ใช่ไหมครับท่าน
สินค้าโอท็อปต่างๆเนี่ยที่มาจากพื้นที่อำเภอต่างๆนะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของทองหยิบ
ครับผม
ทองหยอดนะครับขนมนะครับตำรับ ชาววังนะครับแล้วก็โอท็อปจากพื้นที่ของอำเภอต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้านะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของเครื่องจักสานนะครับที่ได้นำมาแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นผ้าทอนะครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดลพบุรีนะครับที่
ครับ
ผ้าทอเนี่ยจากพื้นที่ของอำเภอนะครับบ้านหมี่ของจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ ก็
นอกจากนั้นนะครับพอไปยังพื้นที่เขตพระราชฐานนะครับชั้น
ครับ
กลางชั้นในเนี่ยก็จะมีการประดับตกแต่งนะครับเรื่องของแสงสีเสียงเนี่ยอย่างอลังการนะครับงานสร้างงานนี้ต้องไปชมครับนะ
ครับ ครับ
ทุกหน่วยทุกองค์กรนะครับที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีการประดับตกแต่งกันอย่างอลังการครับ
ครับอย่างที่เราเห็นกันด้านหน้านี้นะครับก็จะมีทั้งผ้าไทยรวมถึงมีผ้าหลากหลายอันนี้เป็นผ้าพื้นสีน้ำตาลด้วยนะครับที่ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะครับได้กำลังถือกันอยู่ตอนนี้เป็นผ้าลายพื้นลายสีน้ำตาลของดีของอำเภอบ้านหมี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นลายผ้าที่เป็นของดีของลพบุรีเลย
ของดีของลพบุรีนะครับ
ใช่ครับรวมถึงก็จะมีทั้งขนมอยากให้ท่านแนะนำขนมสักหน่อยครับทั้งผ้าทั้งขนมแล้วโหผ้าก็สวยขนมก็น่าทานมากเลยครับท่านมีขนมอะไรบ้างครับท่านตอนนี้
ก็มีขนมทองหยิบขนมทองหยอด แล้วก็ขนม มงกุฎ
อืมจ่ามงกุฎใช่ไหมครับท่านอืมครับ
จามงกุฎนะครับ ซึ่งเป็นตำรับชาววังนะครับซึ่งน่าทานมากครับ
ครับเห็นแล้วยังน่าทานเลยเดี๋ยวอาจจะต้องขอโอกาสไปชิมบ้างนะครับของดีลพบุรีนะครับที่นี่ แล้วตลอดในการพูดถึงเรามาพูดถึงเรื่องของการเตรียมจัดการสถานที่บ้างไอ้เรื่องการเตรียมการจัดการสถานที่เนี่ยแน่นอนว่าผมเชื่อว่าเราจะต้องเตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อยู่แล้วในเรื่องของการประดับไฟรวมถึงการตกแต่งโบราณสถานสำคัญสำคัญเนี่ยเราจัดเตรียมยังไงบ้างครับท่าน
ครับในเรื่องของสถานที่เนี่ยนะครับ ใน ด่านแรกที่เวลาเราเข้ามาที่เมืองลพบุรีเนี่ยก็คือจะเจอ
ครับ
วงเวียนเทพสตรีหรือ
ครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่งปีนี้ทางฝ่ายสถานที่เนี่ยก็ได้มีการเตรียมจัดประดับตกแต่งนะครับ เรื่องของไฟนะครับให้มีความงดงามสวยงามนะครับพอถัดมานะครับนะพอจะเข้าตัวเมืองเนี่ยก็จะเจอพระปรางสามยอด
ครับ
อันเนี้ยในภาคเอกชนเนี่ยก็ได้เข้ามาขอมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะประดับตกแต่งพระปรางสามยอดเนี่ยให้มีความสว่าง งดงามสวยงามนะครับเพื่อให้สอดรับกับการเข้าเมืองไปนะก็จะไปผ่านไปที่
ครับ
ถึง เขตวังนารายณ์นะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่บ้านเรือนอยู่ใกล้ๆบริเวณรอบนะครับ วังนารายณ์ราชนิเวศเนี่ยได้ประดับตกแต่งแล้วก็เปิดไฟให้สว่างนะครับ
อืมครับ
นอกจากนั้นภายในนะครับ พระนารายณ์ราชนิเวศเนี่ยนะครับภายในวังเนี่ยก็จะมีการประดับไฟนะครับที่มีความสวยงามงดงามอลังการทั้งในเขตพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางชั้นในรวมถึงสถานโบราณนะครับที่อยู่รอบๆวังนารายณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับวัดปืนนะครับวัดบันไดหิน
ครับ
บ้านวิชาเจน สถานที่เหล่านี้ก็จะถูก ตกแต่งประดับไฟแสงสีเนี่ยอย่างสวยงามงดงามครับ
ครับ นี่ก็เป็นการจัดงานที่ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเป็นงานประจำปีของลพบุรีใช่ไหมครับสำหรับชุดไทยที่เห็นเรากำลังแต่งอยู่หรือท่านรองผู้ว่ากำลังแต่งอยู่เนี่ยสำหรับที่เรากำลังเชิญชวนให้คนที่ไปเที่ยวงานนี้ได้สวมใส่ชุดไทยท่านที่ไม่มีชุดไทยแต่อยากจะสวมชุดไทยไปงานเนี่ยเห็นว่ามีการให้บริการในการให้เช่าในพื้นที่จังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ในช่วงนี้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ผู้ประกอบการนะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่
ครับ
มีธุรกิจในเรื่องของการ ตัดชุดไทยก็ดีหรือให้เช่าชุดไทยก็ดีร้านแต่งหน้าอะไรต่างๆเนี่ยคึกคักมาก
ครับ ครับ
นะได้สอบถามแล้วบอกว่าคึกคัก กว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับนะก็ มีให้เช่านะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัดชุดไว้นะครับนะก็มีชุดเนี่ยให้เช่าที่จะไปร่วมนะครับเดินเที่ยวชมงานวังนารายณ์ในปีนี้ครับ
เรียกได้ว่าทางจังหวัดลพบุรีก็เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านทุกมิติเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปเนี่ยได้ใช้บริการกันได้อย่างทั่วถึงแน่นอนใช่ไหมครับท่านรองครับตลอดระยะเวลา10วัน10คืนของช่วงเวลาการจัดงาน 9-18 กุมภาพันธ์นี้จะควบทั้ง2เทศกาลเลยสำคัญก็คือตรุษจีนรวมไปถึงเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยทางจังหวัดลพบุรีเองมีแนวทางในการเตรียมความพร้อมที่จะดึงดูดในนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดยังไงบ้างครับท่าน
คือ ในช่วงการจัดงานของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยเราจัดตั้งแต่วันที่
ครับ
9 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์เนี่ย บังเอิญนะครับไปตรงกับช่วงของตรุษจีนพอดีนะครับนะ
ครับ
ซึ่งวันที่ 10เนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงของ พี่น้อง ชาวจีนเชื้อสายจีน
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ตามเนี่ยนะครับที่ได้ อยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเลยเป็นโอกาสที่เป็นสิริมงคลที่วันเที่ยววันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ย พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็จะถือโอกาสนะครับในการที่จะ นำความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองด้วยการมาเที่ยวนะครับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็ มาสักการะ
ครับ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็รวมถึงไปไหว้พระนะครับตามสถานนะครับที่หรือวัดต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 25 นะครับกุมภาพันธ์
ครับ
2567 เนี่ยก็ยังมีงานเทศกาล ขึ้นเขาวงพระจันทร์นะครับ
ครับ
ซึ่งมีบันไดถึง 3,970 ขั้นนะครับนะที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถไปพิสูจน์ศรัทธาด้วยการไปสักการะนะครับนะ พระบาทรอยเท้าพระบาท รอยเท้าพระพุทธบาท
ครับ
นะครับนะที่เขาวงพระจันทร์นะครับนะซึ่งก็สามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนนะไปท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลที่ตรงกัน นอกจากนั้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์
ครับผม
นะวาเลนไทน์ในช่วงของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งอยู่ในช่วงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ก็จะได้มีการจัด กิจกรรมเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับโดยแต่งชุดไทยจดทะเบียนสมรสในช่วงของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ในวันที่ 14 ด้วย นอกจากการจดทะเบียนสมรสในวันที่ 14 แล้วเนี่ยนะครับ ในพื้นที่อำเภอต่างๆเนี่ยก็มีการจัด จดทะเบียนสมรสในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์ด้วย
ครับ
ซึ่งในพื้นที่ของแหล่ง ท่องเที่ยวของอำเภอที่เป็นไฮไลท์หรือเป็นแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดจดทะเบียนสมรส ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาใช้บริการในการจดทะเบียนสมรสในพื้นที่ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอต่างๆครับ
ครับแล้วอย่างนี้การที่จะมีนักท่องเที่ยวนั้นหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเป็นจำนวนมากเนี่ยทางจังหวัดเองมีมาตรการหรือแนวทางในการรองรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับท่าน
ด้านแรกเลยนะก็คือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีโดยท่านอัมพลอังคภากรกุล
ครับ
นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะก็ได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
นะเป็นเจ้าบ้านในการที่จะอันดับแรกเลยก็คือช่วยกันนะครับดูแลในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับสองเนี่ยนะครับเชิญชวนภาคบริการภาคธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจในเรื่องของธุรกิจร้านอาหารธุรกิจที่พักนะครับ
ครับผม
ธุรกิจเรื่องของการบริการขนส่งต่างๆเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะเป็นมิตรไมตรีนะครับในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวบริการนักท่องเที่ยว กันอย่าง ให้เป็นในราคาที่เป็นมิตรภาพนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มนะสร้างมิตรภาพกับนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ประการที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นในเรื่องของสถานที่พักต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยก็จะมีพื้นที่สถานที่พักเนี่ยประมาณ150 กว่าแห่งนะครับ
ครับผม
ส่วนห้องพักเนี่ยก็มีประมาณ 5,000 กว่าห้อง
เต็มหรือยังครับตอนนี้
นะครับตอนนี้ต้องรีบจองนะครับนะ
อ๋อต้องรีบจองนะครับยังพอเหลืออยู่นะครับตอนนี้
ครับนะ
ครับผมแล้วในช่วงใกล้ถึงวันงานนะครับอย่างที่ท่านเกริ่นไว้ว่าพี่น้องชาวลพบุรีเองเนี่ยเรียกได้ว่ารวมใจกันเป็นปึกแผ่นเลยในการที่จะสวมใส่ชุดผ้าไทยแต่งไทยกันทั้งเมืองซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางรัฐบาลนั้นกำลังผลักดันสนับสนุนอยู่นะครับในช่วงนี้หลังจากงานนี้ครับท่านจะมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องไหมครับในเรื่องของการแต่งชุดผ้าไทยนะครับท่าน
ทางจังหวัดลพบุรีนะครับก็ได้มีโครงการที่เป็นการรณรงค์แต่งไทยทั้งปีอยู่แล้วนะครับ โดยมีโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ พระพุทธศาสนา ครับ
นะอันนี้ก็จะทุกวันพระ
ครับ
นะในทุกเดือนนะครับก็จะเชิญชวนส่วนราชการพี่น้องประชาชนเนี่ยได้
ครับผม
แต่งไทยนะไปทำบุญกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยลานวัฒนธรรมที่บริเวณหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็จะมีการเชิญชวนทำบุญตักบาตรนะครับนะก็ เขาเรียกว่าสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน
ครับ
นะครับที่จะชวนไปร่วมแต่งไทยแล้วก็ทำบุญกันนะครับนะ
ท่านรองครับด้านหน้าของผมเนี่ยเป็นของดีของจังหวัดลพบุรีที่วันนี้ท่านรองนำมาฝากมาให้ได้ชิมได้ชมกันใช่ไหมครับท่านอยากให้ท่านได้แนะนำหน่อยครับ
ครับในวันนี้ที่ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยก็ มีขนมหวานตำรับชาววังนะครับซึ่ง มีขายอยู่ที่ลานวัฒนธรรมในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้วยนะครับ ก็มีเช่นทองหยิบทองหยอด จ่ามงกุฎ มาแสดงซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดลพบุรี ซึ่งในละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยที่กล่าวถึงท้าวทองกีบม้า
อืมครับ
ภรรยาของเจ้าพระยาวิชาเยนหรือคอนสแตนตินฟอนคอนเนี่ยซึ่งเป็นขุนนางกรีกที่รับราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เธอมีชื่อเสียงจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องเครื่องต้น ใน ราชสำนัก
ครับ
ตำแหน่งท้าวทองกีบม้า มาจากการที่เธอเนี่ยได้ประดิษฐ์ขนมไทยที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารโปรตุเกส
ครับ
แล้วก็ยังสอนให้เหล่าสตรีในวังเนี่ยจนได้สมญานามว่าเป็น ราชินีแห่งขนมไทยนะครับนอกจากนั้นยังมีสินค้าโอท็อปที่เป็นสินค้าเด่นของจังหวัดลพบุรีที่น่าสนใจ
ครับผม
สามารถหาซื้อได้ภายในงานเช่น ไม้แกะสลักรูปองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เป็นโอท็อปของอำเภอเมืองลพบุรีผ้าทอพื้นเมืองและก็โจงกระเบนเป็นโอท็อปของอำเภอบ้านหมี่ตะกร้า มัดฟางเป็นโอท็อปของอำเภอเมืองลพบุรีสร้อยเชือกถักร้อยลายเป็นโอท็อปของอำเภอลำสนธิเป็นต้นนะครับซึ่งในงานเนี่ยนอกจากนั้นก็ยังมีโอท็อปอีกต่างๆมากมายนะครับที่อยู่ในงานนะครับโดยเฉพาะชุดโจงกระเบน
ครับ อืม
สวยๆนะครับนะที่เป็นโอท็อปสำคัญของ จังหวัดลพบุรีครับ
ครับอย่างวันนี้เราก็นำมาให้ชมด้วยใช่ไหมครับสำหรับโจงกระเบนที่เมื่อกี้ท่านรองพูดถึง
ครับ
ครับก็มีทั้งโจงกระเบนทั้งมีทั้งผ้าพื้นนะครับที่ราคาเรียกว่าย่อมเยาเนาะไม่เรียกว่าแพงเรียกว่าสมราคาแน่นอนถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเนี่ยเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ให้ไปเที่ยวชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่กำลังจะจัดขึ้นหน่อยครับท่าน
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทย มาเยือนระโวธานีกันนะครับก็ในช่วงนี้นะครับใกล้งานเข้ามาแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้เตรียมนะครับนะ
ครับ
เพราะว่าทางจังหวัดลพบุรีกับทุกภาคส่วนเนี่ยได้ เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาเที่ยวงานแล้วด้วยการที่ทุกท่านนะครับขอเชิญชวนว่าเตรียมนะครับเตรียมสิ่งแรกก็คือเตรียมชุด
เตรียมชุด
เตรียมชุดที่ ท่านคิดว่าสวยงามนะครับงดงามที่สุดที่ท่านจะ มานะครับ ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับสองเนี่ยพอหลังจากที่ได้ชุดเสร็จก็
เตรียมชุด
มาโชว์
มาโชว์
นะครับโชว์ในงานซึ่งบรรยากาศเนี่ยเป็นอะไรที่น่าโชว์ไปอย่างมาก
ครับผม
เพราะปกติถ้าเราไปแต่งชุดไทยอย่างเต็มนะเต็มเครื่องนะ
จัดเต็มว่างั้นเถอะครับ
จัดเต็มนะนะครับ ถ้าไปเดินในที่ที่มันไม่มีบรรยากาศเนี่ยนะมันก็จะดู
แปลกตาไปหน่อย <laughs> ครับท่าน
เหงาๆแปลกตาเหงาๆนะแต่ว่า ถ้าท่านแต่งไทยเต็มชุดนะ จัดเต็มแล้วมาเดินโชว์ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูคึกคัก
ครับ
นะครับนะพอหลังจากมาโชว์เสร็จก็ ชม
ครับ
นะชมความงดงามของ โบราณสถานนะครับซึ่งมีการประดับไฟให้ท่านได้ชมนะครับทั่วทั้ง เขตพระราชฐานชั้น นอกชั้นกลางชั้นในนะครับ พอชมเสร็จก็ เชิญช็อปครับ
ช็อปนะครับท่าน
ช็อปสินค้านะครับต่างๆมากมายที่อยู่บริเวณงานนะครับช็อปเสร็จก็ต้องไปชิ
ชิมครับ
มอาหารอร่อยนะครับจาก พี่น้องนะครับ ผู้ประกอบการต่างๆที่ได้มาจำหน่ายในงานนะครับพอชิมเสร็จนะก็ไป
ครับ
แชะ
แชะถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะครับนะถ่ายรูปนะ
ครับ
ยังสถานที่ต่างๆนะครับถ่ายรูปเสร็จนะครับแชะเสร็จก็ต้องแชท
ครับ
นะครับเพื่อที่จะขึ้นไปยังพื้นที่ของสื่อของแต่ละท่านนะครับนะได้โชว์กันนะครับแชะเสร็จนะครับก็
ครับ
ต้องมีการไป เชียร์ให้กำลังใจนะครับไปชื่นชมนะครับซึ่งในงานเนี่ยทั้งเวทีกลางก็ดีหรือ
เชียร์ ครับ
การจัดงานในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ทางคณะกรรมการจัดงานมีความตั้งใจจัดงานก็เชิญชวนไปเชียร์ให้กำลังใจกับการแสดงในเวทีกลาง
ครับ
เชิญไปชื่นชมให้กำลังใจกับผู้ที่เขาจัดนะครับกิจกรรมต่างๆภายในงานนะครับ ไปช่วย นะไปช่วยสนับสนุน
ครับ
สินค้านะครับนะ ในจังหวัดลพบุรีนะครับนะไป ชู นะไปชูวัฒนธรรมนะครับ ท้องถิ่นไปชูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยไปชูในเรื่องของการแต่งกายชุดไทยนะครับ
ครับ
ให้คงอยู่สืบไปครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปีนี้นะครับก็จะมีทั้งสาระความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เชิงวิชาการรวมถึงยังมีความสนุกสนานรื่นรมให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินกันนะครับทางจังหวัดลพบุรีเองก็มีการเตรียมพร้อมในการต้อนรับรวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านที่จะไปเดินทางไปนะครับทุกท่านสามารถจอดรถนะครับได้ที่จุดจอดรถบริเวณโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับรวมถึงยังใช้บริการรถรางเพื่อที่จะเข้ามาชมในงานและสามารถเดินภายในงานได้อย่างเพลิดเพลินกันเลยครับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่าน ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ 9-18 กุมภาพันธ์นี้ครับไปเที่ยวชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ไปพร้อมกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับผมและท่านรองรวมถึงทีมงาน NBT ภาคกลางครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ